สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามพี่เชิดกุ๊กไทย ในฮ่องกงสุขุสุคนครับผมมื้อนี้เลิกงานมาแล้วก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้สิมาคั่วไก่ครับผมไก่เหลือ แต่มื้อแกงหน่อไม้ส้มพุ่นละครับ นี่ครับผมไก่สับไปเรียบร้อยครับ ตำเครื่องแกงเรียบร้อยครับมีตะไคร้ กระเทียม แล้วก็พริกแห้งครับผมใบกะเพราครับผมคั่วใส่ใบกะเพราครับผมมื้อนี้ แล้วก็ตั้งกระทะเปิดแก๊สเลยครับพี่น้อง พอซ้ำนี่แหละพี่น้อง แกงเอาลงไปคั่วให้มันหอมจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ลง ได้ที่แล้วพี่น้องไก่เขาลงไปเลยครับ ไก่ลงไปแล้วเราก็จะลวดนะมันสุกจักหน่อยครับผมแล้วค่อยเติมน้ำครับ ได้ที่แล้วพี่น้อง เติมน้ำลงไปครับผมน้ำล้างโคกเข้าเลยละครับ จะเติมน้ำลงไปแล้วเราก็ นี่ครับรอให้เป็นเดือดให้สุกจักหน่อยครับ แล้วค่อยมาปรุงกันครับผม นี่ เดี๋ยวรอให้เดือดให้สุกก่อนครับ ไก่กระสุกเรียบร้อยพี่น้องมาปรุงกันเลยครับนี่ปรุงง่ายๆกันครับน้ำปลาเนี่ยนะครับพี่น้อง ใส่ลงไป เหยาะแม็กกี้จักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องตามด้วยนี่ แป้งนัวเฮานี่ล่ะหรือว่าอาจารย์ใหญ่ซีฟูใหญ่ อืม
ตายางไปก็ตาทำตรงนี้
มีเสียงแสกแน่เล็กหน่อยนะครับเด้อแม่บ้านเพิ่น ซักผ้า กับพี่น้องรับนอน อยู่หอเดียวกันนี่นะครับ
เออ
ซุ่มอายซุ่มน้องกันชิมเบิ่งครับพี่น้อง บ่ปานใด เติมอาจารย์ใหญ่จักหน่อยครับ
ก็จะเปลี่ยน
แม็กกี้จักหน่อยครับเพื่อความหอม แล้วก็ซิมเบิ่งอีก อืมได้ที่แล้วพี่น้อง ใช่แล้วครับกะเพราเฮาลงไปครับ โอ้มื้อนี้กินข้าวเจ้านะครับบ่ได้กินข้าวเหนียวมื้อนี้ กินข้าวเจ้าครับอันนี้หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ข้าวหุงไว้เรียบร้อย ตัว ครับตักให้มีน้ำคุกคิกคุกคิกแหน่จักหน่อย ตักใส่ข้าวสวยหอมๆแซ่บพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับกับข้าวสวยฮ้อนๆครับผม อาบน้ำเรียบร้อยพร้อมกับพี่น้อง นี่ คั่วไก่ใส่ใบกะเพรา นี่ครับ ไป ครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม ครับ มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาที่นี่ครับคุณครับใส่บำบับแล้วครับทั้งคุณ
ทำความสั่น
กินน้ำกัน สามคน ทั้งหนึ่งนอนกันไปแล้วครับ เดี๋ยวสำนีละกินข้าวน้ำกันครับผม มาครับมาพี่น้องมาที่นี่ ขัวไก่ครับนี่ทอดปลาแล้วนะครับเด้อมีแจ่วครับ
แซ่บแซ่บ
กับข้าวรอบดึกก่อนนอนหลังเลิกงานครับผม อืม
แบบเป็นหยัง
สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บอยู่
แบบ ยังผัก อืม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 
อืมครับ อืม
สุดยอดสุดยอด
อืมแซ่บไป
สุดยอด
คำว่าบ่แซ่บเราบ่ได้กินอีกเด้อพี่น้อง ต้องย่องว่าแซ่บฉันบ่ได้กินน้ำเด้อ ต้องบอกว่าอร่อยเด้อ กินข้าวกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม สุขๆหวานๆสุขุสุขคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับผม ให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคน นี่ขอจบไปสำเนียงครับผมคิดก่อนกันครับ สวัสดีครับ